แบบฝึกอ่านสะกดคำ สระไอไม้ม้วน อ่านสะกดคำ ใบ บอไอ ใบ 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 บอไอ ใบ ใบ ใจ จอไอ ใจ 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 จอไอ ใจ ใจ ได ดอไอ ได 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 ดอไอ ได ได ใส สอไอ ใส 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 สอไอ ใส ใส ไห หอไอ ไห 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 หอไอ ไห ไห ใย ยอไอ ใย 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 ยอไอ ใย ใย ใน นอไอ ใน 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 นอไอ ใน ใน ชัย ชอไอ ชัย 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 ชอไอ ชัย ชัย อ่านเป็นคำ ใสดี ใสดี เอาใจ เอาใจ ในใจ ในใจ ใจดี ใจดี สีใด สีใด ใบหู ใบหู ในคู ในคู ดีใจ ดีใจ ในนา ในนา จุใจ จุใจ ใบชา ใบชา ใดใด ใดใด ในเตา ในเตา ใยบัว ใยบัว ในทะเล ในทะเล ใจใสดี ใจใสดี มีหัวใจ มีหัวใจ ชะนีดีใจ ชะนีดีใจ เก่งมากครับ